Back ไป ล็อก back ขึ้นสี่อีกสอง double ครับ มือ stop ไปดีครับ grapevine L back ไป ล็อกขึ้นสี่อีกสอง double curl stop เตรียมชุดแรก touch forward ไปเบิ้ล grapevine ลงได้แล้วขอเสียง V สอง double knee ดีครับ ต่อชุดสองเลย leg curl L step knee ผ่านล็อกแล้วไป grapevine ขาซ้ายไปกับ baby Three-way แล้วชุดสาม grapevine L back ล็อกขึ้นมาสี่อีกสอง double stop มือ ดีครับ touch forward ขึ้นไป ขึ้น เบิ้ล grapevine ลง V สองครั้ง double knee ดีครับ leg curl L ชุดสอง step knee หน้าหลังไปเข้มแข็ง grapevine ไปกับ ขาขวา baby three-way grapevine L back ดีครับ ล็อก back ขึ้นมาสี่ล็อกสี่สามสอง double stop มามือ touch forward ขึ้นไปเบิ้ล grapevine ลงขอเสียงหน่อย V V double knee leg curl L ไป step knee grapevine ไปกับไป baby ซ้าย three-way grapevine L back ชุดสามล็อกสี่ดีครับสองแล้วสามแล้ว double stop ครับ touch forward ขึ้นหนึ่งสองเบิ้ล grapevine ลงเยี่ยมมาก V V เพลงสุดท้ายแล้ว double knee leg curl L one way step knee grapevine ไปกลับไป baby three-way grapevine L back ไปล็อก back ขึ้นสี่ได้แล้วขอเสียง double stop touch forward ขึ้นไปไปเบิ้ลไปเองได้ไหมลง V V สอง double knee leg curl L ไป step knee เข้มแข็งไว้อีกนิดเดียว อีกครึ่งเพลง grapevine ไปกลับ ดีครับ three-way grapevine L back ชุดสาม Lock back สี่หน้าเลิศเลิศ ดีครับ double เข้าไป stop มาไป touch ขึ้นบนไปเบิ้ล grapevine ลงมา V สองครั้ง double knee สองรอบ leg curl L ไป step นี้อีกนิดเดียวใกล้จบแล้ว grapevine ไปกับ baby T-way ดีครับ grapevine L back ไป lock back สี่ ดีครับอีกสอง double stop stop ชุดแรกไป touch ขึ้น เบิร์นใกล้จบแล้ว grapevine ลงมา V สอง double knee leg L ไป step นี้ ไป grapevine ไปครับ ไป baby ซ้าย T-way grapevine L ชุดสาม lock back ขึ้นมาสี่ อีกสอง double curl stop ไป touch forward ไปไปดีครับ ไปมาอีกสามชุดจบแล้ว V ดีครับ อันนี้ชุดหนึ่ง double ชุดสองใกล้ชุดสามแล้วจบแล้ว step นี้เร็วไป left ไปไปครับ ไป T-way ดีครับ grapevine L ชุดสุดท้าย lock back สี่ อีกสอง double curl stop step touch อ่า <laughs> มัน